สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายเงินพามาชมสวนองุ่น หลังจากตอนกิ่งไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็จะมีแตกขึ้นบ้างแล้ว ตัดตอนจะโล่งก็จะมีแตก ก็จะดูโล่งๆประมาณเนี้ย เหลือแต่เคล็ดเหลือแต่กิ่ง แต่ก็เริ่มแตกใบอ่อนๆ ออกมาบ้างแล้ว เนี่ย แตกกิ่งแตกใบ ก็ไม่มีอะไรชมมากเนาะมีแต่กิ่งไม่มีใบ มีแต่ยอด มียอดอ่อนๆ เริ่มผลิออกมา เหลือแต่กิ่งแต่ก้าน งวดนี้ ตอนกิ่งเสียสั้นเลย เหลือจากแขนงมาประมาณไม่ถึงคืบ ก็เริ่มผลิออกมานิดหน่อย แต่มีเป็นบางต้นที่จะเหลือ เหลืออยู่ เหลือลูกเหลือใบแถวนี้ เอส สี่แปด เหลือแต่ลูกไว้ กิ่งก้านก็ เนี่ย กิ่งก้านก็ตัดออก ตอนออกมาเหลือ เหลือคืบ บาง บางอันก็คืบ บางอันก็ไม่ถึงคืบ ทดลอง ลุงแกทดลองว่าแบบไหนมันจะดี รุ่นก่อนไปเสียดาย ตัด ตัดไม่สั้น รุ่นนี้ลองตัดแบบสั้นดู ถอดยอดออกมามันจะดีไหม มันจะเข้าท่าไหม นี่ลูกที่เหลืออยู่ ลูกใหญ่ใหญ่ ลูกโต เนื้อเยอะ พันนี้มีหลายรุ่น หลายรุ่น หลายพัน พันนี้เหลือแต่ลูกใบไม่มี ลูกโต โตเต็มที่เลยเนี่ย อุ้ยพวงนี้ พันนี้เนื้อเยอะ ไม่มีเมล็ด ลูกสวย แต่มันออกไม่พร้อมกันเนาะ เริ่มพริพริ อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เหลือแต่กิ่งองุ่น หมาน้อยวิ่ง คลิปนี้จะดูหมาน้อยวิ่ง ไม่มีอะไรมาก มีแต่กิ่งก้าน